กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอนเนาะ สบายดียามแรงๆพี่น้อง อากาศก็ดีดีพี่น้องเอ้ย ครึ้มฝน ครึ้มฝนแล้วก็มีลม ลมคล้ายๆแบบว่าลมฝนสิเบิดนะพี่น้อง ผู้เฒ่าเพิ่นพาเว้าพี่น้องเอ้ยเฮากะเกิดได้ยินแต่พ่อแต่แม่เพิ่นพาเว้าว่า ลมแบบนี้นั่นลม เดือนสิบเอ็ดสิบสองเพิ่นว่า พบพ่อกับซ่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง พักเฮากะเบิดเลยพี่น้อง ผักกาดที่เฮามันเก็บไปกินน่ะ เฮาหว่านได้นี่แหละพี่น้อง หว่านเองบ่ได้ใส่ผุ่นใส่ปุ๋ยอิหยังดอกผักปลอดสารพิษ เคยหลาเลี้ยงควายเลี้ยงงัว บรรยากาศก็ดีดีพี่น้องเอ้ยอยู่นี่แหละพี่น้องอยู่หมองเก่านี่แหละเที่ยงหน้าพาแซบ อยู่หมองเก่าหมองเดิมพี่น้อง บ่ได้ไปใส่ หลายคนก็ถามไถ่กันเข้ามาพี่น้อง ว่าอาการป่วยของน้องแคทดีขึ้นละบ่ หรือว่าจังใดเนาะ มื้อนี้น้องแคทก็สิมาเว้าให้ฟัง ว่าเป็นจังใด อาการป่วย ดีขึ้นบ่หรือว่าแนวใดเฮาก็สิมาเว้ามาอธิบายให้พี่น้องฟังรายละเอียดเนาะพี่น้องเนาะว่าเป็นจังใดเป็นจังใด เขาหน้าน้องเจ้าละพี่น้องอันนี้ ออกแล้ว เที่ยงหน้าเพิ่น นี่พี่น้องเที่ยงหน้าเพิ่น <coughs> อากาศก็ เย็นดีพี่น้อง น้องเทียนกับแม่ สบายดีอีกรอบพี่น้อง <coughs> มื้อนี้น้องแคทก็ สิมาเว้าเรื่องอาการป่วยให้พี่น้องฟังเนาะ หลายคนก็ถามไถ่กันเข้ามา ว่าอาการป่วยของน้องแคทคือสิดีขึ้นเพิ่นว่า ก็ก่อนอื่นก็ขอบุญขอบคุณเนาะพี่น้องเนาะทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจนั่นแหละ ที่คอยส่งมาให้น้องแคทโดยตลอด ขอบบุญขอบคุณหลายๆที่คอยเป็นกำลังใจให้ มาเว้าถึงอาการป่วยพี่น้อง ดีขึ้นพี่น้อง ดีขึ้น แต่ว่า บาดเจ็บก็เจ็บพี่น้อง โดนๆมันสิเจ็บเถื่อ ถามว่า น้องแคทยังกินยาอยู่บ่ยังไปหาหมออยู่บ่ ยาที่หมอเพิ่นให้มาน่ะมันก็สิเบิดแล้วพี่น้อง มันสิเบิดแล้ว แต่อาการมันก็ดีขึ้น แต่ว่า บางทีมันก็เจ็บเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันบ่ทันได้หายขาด หลายคนก็เข้าใจเฮาเนาะ หลายคนก็ว่า หลายคนก็เม่นกันเข้ามาว่า น้องแคทเป็นโรค น้องแคทเป็น อย่ากินผงนัวหลาย เฮาว่ามันบ่เกี่ยวเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบขอบบุญขอบคุณที่เป็นห่วงเนาะพี่น้อง แต่ว่าเฮาว่ามันบ่เกี่ยวกันดอกกับผงนัวน่ะ ก็สิว่าบ่เกี่ยวนี่ เฮาก็ กินมันก็บ่ได้รู้สึกหยังพี่น้อง บ่ได้รู้สึกหยัง บ่ได้รู้สึกเจ็บรู้สึกปวดแต่บาดมันอยากเจ็บมันก็เจ็บขึ้นมาโลด เพราะว่าคุมื้อนี้เฮาก็บ่ได้ค่อยบ่ได้ค่อยเฮ็ดเวียกหยังเนาะพี่น้องเนาะ อาชีพหลักๆของเฮาในแต่ละมื้อ ก็คือ หาอยู่หากิน ส่ำนั้นแหละพี่น้อง อาชีพหลัก ของคนบ้านนอกบ้านนา ตื่นมาแล้วก็ไปหาอยู่หากินค่ำมาแล้วก็ไปพี่น้องเอ้ย <coughs> คือเฮาว่าอะไรเนาะพี่น้องเนาะ ว่า ดีขึ้นแต่ บาดอยากเจ็บและก็เจ็บมา เจ็บหลังพี่น้อง เจ็บ เจ็บเขตนี่แหละพี่น้อง บ้านเฮาเอิ้นหยังพี่น้องเกื้องบ่ เจ็บแล้วก็ออกฮ้อน คือเฮาเคยเว้าให้พี่น้องฟังนั่นแหละ เจ็บแล้วก็ออกฮ้อน บางคืนก็ บางคืนถ้ามันเจ็บมันออกฮ้อน ก็นอนบ่หลับ <coughs> แต่ถ้าบ่ได้เจ็บก็ปกติพี่น้อง นอนหลับ นอนหลับสบาย แต่ถ้ามื้อใดเจ็บแล้วก็นอนบ่ค่อยหลับ หน้าตาก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง สิวก็ขึ้นจักเป็นหยัง เป็นน้ำเลือดน้ำลมเฮาบ่ <coughs> เลือดพอดีบ่พี่น้อง อันเลือดนะกะ เฮาไปเฮาไปตรวจล่าสุดนะเลือดเฮานะ ปกติบ่ได้จางแล้ว แต่ ยังบ่หายขาดญ้อนโตเจ็บออกร้อนนี่แหละพี่น้อง เจ็บออกร้อนในหลังนี่แหละ <coughs> สาเหตุ ที่หมอที่เฮาไปเป่านะเพิ่นผัดเว้าแนวนี้พี่น้องเฮาสิเว้าให้ฟัง เพิ่นผัดเว้าว่า การที่เฮาเป็นเป็นป้างกินเลือดหรือว่าม้ามโตหั่นแหละพี่น้อง เพิ่นน่ะเว้าแนวนี้หมอที่เฮาไปเป่านะเพิ่นบอกว่า มันสิจ่องใส่หลัง เวลาเจ็บนะ มันสิบ่เจ็บดอกอันทั้งทั้งหน้าท้องที่เฮาเป็นมันสิบ่เจ็บเพิ่นบอกว่า แต่ว่ามันสิจ่องใส่หลัง เพิ่นว่าแนวนี้พี่น้อง แล้วมันสิไปเจ็บอยู่หลังไปออกร้อนอยู่หลัง เพิ่นว่า เนาะพี่น้องเนาะกา เพิ่นก็เคยรักษามาหลายกว่าชีวิตพี่น้อง หลายต่อหลายชีวิตเพิ่นรักษามา เพิ่นก็น่าสิรู้เพิ่นก็เลยเว้าให้ฟัง <coughs> เฮาก็อยู่ไปแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดคือบ่มีหยังนี่ ที่เห็นเฮาไปหันมานี่แบบ ไปแบบว่า อืมไปหันมานี่หาอยู่หากิน เว้านัวหัวม่วนเว้าไปสั่นแหละพี่น้อง เว้าไปพอให้มันลืม ลืมความเจ็บปวด พี่น้องเอ้ย ลืมว่าเจ้าของมีโรคมีภัย เว้าให้มันลืมลืมไป เฮาก็บ่ได้ บ่ได้แบบว่าสิไปแบบว่า <coughs> คิดหนักตลอดนะเฮาก็บ่ได้คิด แบบว่าเวลาเฮาไปหันไปนี่เฮาก็สิเว้าแบบเออเฮ็ดทำโตคือร่าเริงแนวนี้นะพี่น้อง ทำโตคือเจ้าของนี่บ่ได้เป็นหยัง แต่ลึกๆแล้วนะก็คิดอยู่พี่น้องแต่ว่า เฮาสิไปแบบเศร้าตลอดกาลมันก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ เฮ็ดโตเป็นปกติแบบว่า คิด เวลาไปหันมานี่คิดแต่ว่าโอ้เฮานี่บ่ได้มีโรคมีภัยหยังอยากไปแล้วก็ไป แต่ลึกๆแล้ว มันก็บ่ทันได้หายขาดพี่น้อง บาดเจ็บมันก็เจ็บเนาะพี่น้องเนาะหลายคนก็ถามไถ่กันเข้ามา มื้อนี้เฮาก็เลยมีโอกาสมาเว้าให้พี่น้องฟัง <coughs> เฮ็ดโตแบบเฮ็ดโตแบบบ่มีโรคมีภัยพี่น้องเฮ็ดโตเป็นปกติแบบ บ่อยากคิดมากนะพี่น้อง คันคิดหลายกะ บาง แม่นอยู่พี่น้อง บางที่ก็ บางที่ก็คิดคือกันคิดว่าโอ้ย มื้อใดน้อสิเซา โรคที่เฮาเป็นนี่มันสิเซาอยู่บ่ คิดได้พี่น้องบ่แม่นว่าบ่คิดได้ <coughs> บ่แม่นสิว่าเฮาบ่คิด เฮาก็คิดคือกัน ในใจเฮาก็อยากเซาพี่น้อง บ่ได้อยากเป็น บ่ได้อยากเป็นโรคนั่นโรคนี่ อยากอยากอยู่แบบคนทั่วไปพี่น้อง บ่อยากมีโรคมีภัย คันเป็นไปได้เนาะพี่น้องเนาะ ทุกคนก็บ่อยากเจ็บอยากโซดอกพี่น้องคันเป็นไปได้ แต่มันก็หลีกเลี่ยงบ่ได้เฮาก็ต้องสู้กับมัน เฮาก็ เฮาก็เชื่อว่าหลายคน ก็สิมีโรคติดโตมา มีโรคประจำโตคือเฮา เฮาก็เชื่อว่าหลายคน สู้คือกันกับเฮานี่แหละพี่น้อง เนาะพี่น้องเนาะ เฮาเชื่อว่าแนวนั้น เฮาก็สู้คือกันพี่น้อง ก็ ขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจที่ส่งกันเข้ามาให้เฮาบ่เคยขาด ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ขอบบุญขอบคุณ ผู้ที่เคยช่วยเหลือและก็ ผู้ที่ ส่งกำลัง แรงเชียร์แรงใจกันเข้ามาพี่น้อง เฮาบ่เคยลืมเนาะผู้ที่มีพระคุณ อยู่ไกลอยู่ไกลถึงเคยเห็นหน้าอะไรก็บ่เคยเห็นหน้าเฮาก็บ่ได้เคยลืมดอกพี่น้อง เฮาก็จำไว้ในใจเสมอว่าเพิ่นเคยมีพระคุณ เนาะพี่น้องเนาะ เฮากะสิสู้ต่อไป สู้แบบว่า สู้ให้สุดๆไปเลยพี่น้อง สู้กับโลก มันสิเป็นอย่างไรก็สิสู้กับมัน ถามว่าน้องแคทท้อบ่ที่เป็นแบบนี้ ท้อพี่น้อง ความท้อเต็มท้อเลย โคตรท้อเลย บางทีท้อมาแห้งๆนะกะ หลักหายได้พี่น้อง เป็นหลักลี่หายผู้เดียว บางทีมันเจ็บมันออกหอนอะไรกับท้อคิดว่าโอ้กูสิเศร้าอยู่บ่อีหยังประมาณนี้นะคิดผู้เดียว กันบ่เศร้ากะ คือบ่ตายตายไปให้มันแล้วคิดได้พี่น้อง คิดได้เฮาคิดได้คิดผู้เดียว มันท้อมันเมื่อยเด้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาเป็นมานี่ก็สิพ่อปีแล้วได้พี่น้อง ที่เฮารักษาโรคตัวนี้มานะ แต่ว่าเฮาสิเป็นก่อนหน้านี้บ่เฮาก็บ่ฮู้พี่น้อง บ่ฮู้เฮาหาก็มาฮู้ช่วงเกี่ยวข้าวปีแล้วนี้แต่นี้มันก็สิข้าวก็ออกสิเกี่ยวข้าวอีกแหละถ้าฮอดยามเกี่ยวข้าวฮอดเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองนี่ก็ครบรอบปี ครบรอบปีที่เฮาไปเป่าไปรักษาเนาะพี่น้องเนาะ ปีหนึ่งเลย อีกบ่กี่เดือนก็ฮอดปีเลยฮอดฮอดขวบเฮาอันรักษาเลยพี่น้อง สิบ่ให้เฮาท้อแนวใดคันเฮาไปเป่าเนาะพี่น้องเนาะ แม่นอยู่เฮาตั้งค่ายแล้วแล้วแล้วเฮาไปเป่านะแต่ว่าค่าน้ำมันเฮาอีก แลหมอเป่านะเพิ่นกันบ่อันนั้นเนาะพี่น้องเนาะเวลาไปเป่าในแต่ละซินน่ะเฮาก็ซื้อของไปฝากเพิ่นพี่น้องบ่แม่นสิว่าท่านไปเป่าเลยก็ไปเป่าโลดเฮาก็คิดเห็นน้ำใจเพิ่นที่เพิ่นรักษาเฮาเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ซื้อเป็นกาแฟบ่เป็นกับข้าวบ่แนวนี้พี่น้องไปฝากในแต่ละซินน่ะ <coughs> ไปฝากเพิ่นก็เฮาก็มีค่าใช้จ่ายเนาะพี่น้องเนาะใช้สิน้ำมันโหลดไปอีกเพราะว่ามันก็บ่ได้ใกล้ๆกันหั้นนะพี่น้อง มันก็อยู่ไกลกันเติบบ้านที่เฮาเที่ยวไปเป่านะ เฮาก็สิมาเว้าให้พี่น้องฟังแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่ได้เรียกร้องความสนใจอีหยังดอกที่เฮาเว้านี่มีหลายคนถามกันเข้ามาพี่น้องเฮาก็เลย เลยมาเว้าให้ฟังเพราะว่าเพิ่นก็เป็นห่วง เพิ่นก็ถามไถ่กันเข้ามากะขอบุญขอบคุณหลายๆ ที่เป็นห่วงเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิได้ ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบุญขอบคุณที่รับชมขอบุญขอบคุณที่ติดตาม เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้น้องแคท โดยตลอดมาคลิปหน้าเพาะกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องแคทในเด้อ สบายดี